ครับนี่เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ สามารถที่จะดูเป็นตัวอย่างเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือจะยกร่องขึ้นสูงนะครับทำเป็นเหมือนคูดินนะครับ แล้วก็ปลูกทุเรียนบนร่อง แล้วก็ปลูกพืชพี่เลี้ยงแซมนะครับ อันนี้ก็จะปลูกเป็นกล้วยนะครับ ปลูกเป็นต้นกล้วย งามมากๆนะครับ เป็นระบบที่โอเคใช้ได้นะครับ สามารถดูเป็นแบบอย่างได้นะครับ มีปลูกพวก พืชผักอื่นๆนะครับ พวกหน่อไม้ฝรั่งพริก นะครับ เสริม เพราะว่าในระหว่างที่เราให้น้ำทุเรียน เราก็สามารถที่จะให้น้ำผักต่างๆ เหล่านี้ไปด้วยได้เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะเก็บผักขายไปด้วย ในระหว่างที่รอให้ทุเรียนของเราโตนะครับ นี่ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูสวนต่อไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกก่อนหน้าเรา1ปีนะครับ ซึ่งเป็นสวนที่อยู่ติดกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมสวน นี้นะครับ ซึ่งสวนนี้ ก็จะเป็น สวนที่ปลูกพืช พี่เลี้ยงเป็นกล้วยนะครับ ปลูกพืชพี่เลี้ยงเป็นกล้วยอยู่ระหว่างแถวนะครับ ก็จะมีแถวทุเรียน1แถว ด้านขวา1แถวด้านซ้าย แล้วก็มีต้นกล้วยอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ซึ่ง กล้วยนี่ก็ให้ผลผลิตแล้ว เพราะว่าปลูกเป็นเวลา1ปีมาแล้วนะครับ ส่วนต้นทุเรียนก็สูงขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียน อายุ2ปีแล้วนะครับ อายุ2ปีแล้ว เพราะฉะนั้นในระหว่างที่ รอให้ต้นทุเรียนโตนะครับ ในช่วงประมาณ4ปีแรกนะครับ ที่ต้นทุเรียนยังไม่ให้ผล ยังอยู่ในระหว่างเจริญเติบโตเนี่ย ก็สามารถที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตจากพืชพี่เลี้ยงนะครับ ที่เป็นร่มเงาเนาะก็คือต้นกล้วยเนี่ย ขายในแต่ละปีนะครับ ก็สามารถที่จะมีรายได้ระหว่างปีไป นะครับ หรือใครที่ อาจจะปลูกพืชอย่างอื่นเช่นมะละกอ นะครับ ก็สามารถที่เก็บขายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ใครจะออกแบบนะครับ สามารถที่จะออกแบบได้หมดไม่มีผิดถูกนะครับ มันคือการออกแบบการเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำของที่สวน แห่งนี้นะครับ ก็จะใช้ ท่อ PVC ขนาดใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับ ก็มีตัววาล์วเปิดปิดน้ำนะครับ เวลาที่ทำการ ให้น้ำก็จะทำการเปิดปิดเป็นโซนๆไปนะครับ ว่า ให้แถวไหน เปิดแถวนั้นนะครับ แล้วก็ปิดแถวอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะให้ แรงน้ำเนี่ยสามารถที่จะส่งไปได้นะครับ ทั่ว ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอันนี้ พื้นที่ใหญ่นะครับ รู้สึกว่าจะประมาณ น่าจะ 20 ไร่ได้นะครับ อันนี้ ของสวนที่อยู่ข้างเคียงนะครับ ก็ถ่ายมาให้เห็นเป็น ไอเดียนะครับ เป็นบรรยากาศ ของสวนทุเรียนนะครับ ที่ปลูกใหม่นะครับว่า มีลักษณะแบบไหนนะครับ ใครอยากดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับสวนทุเรียนแห่งนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่ผมมาถ่าย นะครับ ก็เห็นความแตกต่างนะ ปีที่แล้วกับปีนี้ ปีนี้ก็ต้นกล้วย สูงขึ้นนะครับ แตกกอใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้ ผลผลิตนะครับ มีเครือ บางเครือก็ให้ผลผลิตแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนของผมก็อายุประมาณ 1 ปีนะครับ ก็ ถ้า มีโอกาสกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพยายามอัปเดต ให้เห็นเรื่อยๆนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรยังไงบ้างนะครับ เก็บไว้ให้ตัวเองดู เก็บไว้ให้ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ดูกันนะครับ ว่า พัฒนาการนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่สวน อีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ ในอนาคตก็อาจจะต้อง วางแผนนะครับ กั้น รั้ว ลวดหนามนะครับ ซึ่งต้อง ตั้งงบประมาณเนาะตั้งงบประมาณแล้วก็ค่อยๆ ติดตั้งไป นะ ทยอยติดตั้งไปทีละปีนะครับ อาจจะใช้งบประมาณค่อนข้าง เยอะนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่คือบรรยากาศของสวนทุเรียนนะครับของ ที่บ้านผมเองนะครับ ซึ่ง ปลูกไปได้เป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ ก็มีการ ให้น้ำหลักๆก็คือให้น้ำสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็มีการปลูกพืช พี่เลี้ยงนะครับ เพื่อที่จะ บังแสงแดดนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ เก็บ พืชพี่เลี้ยงนะครับ ขายได้นะครับ หรือว่ารับประทานได้ ในระหว่างที่รอให้ต้นทุเรียนเราโตนะครับ โอเคนะครับ ก็นำมาฝากเป็น เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดต ให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ